นี่ skin หมี โอ้ ปิ้ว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 เอ๊ะตื่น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 นี่ ไอ้น้อง
ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ซ้อม
ขวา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 ตัว
ยิงกล้อง Cypher ไปแล้ว
ขวาขวาขวา ไม่ตาย
โอ้เยอะแยะหมดเลย
อู้
อ้าว ข้างบนเหรอ
ไม่ข้างล่างข้างล่างขวาล่าง
โอ้ มีอีกตัวหนึ่ง
ข้างบนข้างล่าง
Last player standing.
ไอสัตว์เลยกูนึกว่ามีข้างล่างตัวเดียวไอ้เหี้ย
มันอยู่นั่นหมดแหละ
ไซเฟอร์ไม่เห็น
อยู่คนละตำแหน่งด้วย
อยู่ข้างในหมดเลยเหรอ
อยู่นั่นหมดเลยอยู่ใน site หมดเลย
นี่ถ้าเมื่อกี้เอาบอมให้กูกูวิ่งเข้าเอแล้วนะ
ล่าสุดอยู่ไกลตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างล่างนี่ตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว
One enemy remaining.
เอออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยี่เกือบได้เกือบได้
60
แล้วไปยิงหีมันก่อน
หัว
ไม่เป้าอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยเป็นแกดูดเข้าไปเลยเหี้ยดูดไปหมดเลย
จุกจุกครับจุกจุก
นั่นมัน black hole นี่นะ
โอ้ยออฟซะด้วย
กูมีโดนกูมีโดน มีกล้องอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง กล้องอยู่ข้างบนตัวหนึ่งว่ะกล้องอยู่ข้างบนอันหนึ่งก็ได้ใช้คำว่าเป็นอันแล้วกัน แท็ก Cypher
Go Go Power Ranger
สแกนใน
โอ้รอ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 
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่ง
มีตัวตกล่าง
ไปไม่ได้ เป็นน้ำแข็ง
ไปไม่ได้มันหนืดอะ
นอกจากพวกมึงจะเข้าไม่ได้แล้วเลน่ามันออฟเลยนะพวกมึง
เออเอาไปสิ
สัตว์เขานอนสิ้นลมอยู่ตรงนั้นแล้ว
มันดูโหดร้าย
Player
เออ
มันออฟสองตัวดีกว่า
เออวัดมันวัดมันวัดมัน โอ้
สักตัว ไอ้ไม่ได้เอา
117นึกว่ามันตาย ก็เลยหยุดยิง มันยังยืนตัวแข็งอยู่เลย
บอกแล้วอย่ายิงหีมัน สัตว์แม่งดูด damage เข้าไปหมดแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน
Last player standing.
โอ้
30 seconds left.
เอ๊ะทำไมมันมีเสียง Discord วะ
ฮะ
One enemy remaining.
โอ้ <laughs> ตัวปิว
เป็นเอดตายไปก่อนก่อนที่จะได้เอด
<laughs>
ก็ดิว
รู้สึกจะหลายรอบแล้วนะวันเนี้ย
เฮ้ยแต่
หมุดบิดมาหลายรอบแล้ว
ออฟมันโหดจังวะ
จะให้กำลังใจผู้เล่นสักเอดหน่อยก็ไม่ได้
ออฟมันโหดจังวะ
คงเป็นไปไม่ได้
<laughs>
พี่ไม่น่าเอาไปล่าเลยนะเปิดอันติรอยิง
โอ้โห เอาแม่งไม่ลง
Standing.
ยิงไม่โดน
ไม่ใช่แค่พี่ที่เอามันไม่ลงผมหนึ่งหนึ่งมันยังเอาไม่ลงเลย
I know exactly where.
โหย
เออ เกิดมา <laughs>
ปาแม็กใส่หัวแม่งเลยเหี้ย
ออฟ
มึง
แม่
ปาปืนใส่แม่งเลย
คุยอะไรล่ะ <laughs>
มาไม่เล่นเกาะก็ได้ไม่เล่นเกาะแล้ว
เยอะเลยยัดแม่
ไม่ต้องมีเกาะแล้วตอนเนี้ย
ยังอยู่ที่เดิมเหรอวะ อย่าปิดเอ้ยสัตว์
อืม
ยืนมองหน้าเพลินเลยแบบ
อ่ะ
มัมระเบิดตก
มันน่าจะไปดูบอม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนมโดนยิงเหรอวะ
ใช่ เสียงอะไรวะ เอ้า
เสียงกระสุนนะพี่
เออใช่
เซฟก็ได้
เอามันเฝ้าผมแล้วมั้ง
30 seconds left.
สรุปแม่งเดินออกมายิงตาย
อะอะ
อ้าว
อะอะอะ
อ่ะ
อะ
เมื่อมองบนฟ้าไกล
ขอ ขอบฟ้า
มึงดูท่าดีๆนะเว้ยเนี่ยมึงดูท่า <laughs> มันชูอะไรทุกอย่าง
อยู่ว่าบิ๊กซี
10 seconds left.
อยู่ตรงนั้นดีแล้ว ตัดเอ้ยอย่าเดินมา อย่า
มันมาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยกูบอกอย่าเดินมาสัตว์
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวนี้
โอ้ยใจหายใจหายเลยเหี้ย
ที่หายว่า
ไหวๆอยู่หางตานี่ใจหาย
ไปหาเจลส้มเลยเนี่ย
โอ้โหสัตว์ภาพติดวิญญาณ
กูก็ช่วยอะไรไม่ได้
โอ้โดนอันติแม่งเต็ม
แล้ว
โอ้
ของกูเลย
เอามันเก้า
<chuckles> โอ้มันดันมาแล้ว
Last player standing.
เอ้ยไอ้เหี้ยกูสะบัดโดนแต่ไม่ตาย
เออ เออมาอีกเออ
เฮ้ย สับ
<chuckles>
มันยิงพี่แท็กด้วยนะตอนแรกอะมันยิงออฟสองรอบ มันตามมาซ้ำไอ้เหี้ย มันจังวะ โอ้โหเหี้ยกดแถบดูสกอร์แต่ละคนนี่ชื่นฉ่ำจริงๆ จากที่เคยเป็นผู้นำสมาคมก่อกู้โลก
นี่มัน
ข้างล่างตัวนึง
โอ้
ประทัดงานจีน
แล้วดูเลือดฉันสิ
Last player standing.
โอ้โห มาละ โอ้
30 seconds left.
แสดงว่าหลังเราตัวนึง
ยังไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆในควันในควัน
ตัวไม่รู้ เกือบปัก
117
สองตัวเนี่ยตรงในตรงเก้าอ่ะ เอออีกตัวหนึ่งพี่เนม
ปวดหัวเลยสัตว์
ซ้ายมั้งซ้ายมั้งระวัง เอ้าเสียงอะไรวะ
มันมีตัวอยู่ทางขวาด้วยระวังนะ เฮ้ย เออเออ
Last player
ลอง
เออ
ไอบีลองไอซีซีไอเหี้ยมันมีกี่จุดวะสัตว์
โอ้โห ฟังจากเสียงแล้ว
ทำไมไม่เห็นเลือดมันเลยวะเข้าหมดอะ
เอา เข้าไปเม็ดหนึ่งลูกปลาย damage 14
ฟินจริงๆ
อู้
มันไม่สัตว์
เออ
เฮ้ยรอแป๊บนึง
กูหลงเหมือนกัน
นอนเลย
โอ้โหโซว่าไม่สแกนยันนี่ เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดเข้ามาในไซต์ได้ไงวะ
One enemy remaining.
เฮ้ย 60 70
สวย
ท้ายแล้ว
ท้ายตัวท้าย
นั่นแหละเกิดมัน
นู่นอยู่ซ้ายมือ
เอ้า
เอา
กูรอมึงมาตั้งนานยังย่องอยู่เหรอวะ
ไม่ต้องไปบวกกันแล้วมั้งกลัวตายแล้วเนี่ย เออ
ทำไมมันดีเลย
ขึ้นเทียสโมกแบบ
อะไร
เออ
เอ๊ะ มันเปิดมาทางนี้หรือเปล่าวะ
ซ้าย
อุ๊ย
ไป
พี่เนมเอามันขวามือ
เฮ้ยมันดันว่ะเออะ
กระโปรงอะ
เฮ้ย ทำไมเราสู้มันไม่ได้วะ
หลังไม่หลุดใช่ไหมเพราะว่าบีโล่งอะตอนนี้ไม่มีคนเฝ้า
กู ใกล้ละใกล้ละ <laughs> จะหลุดแล้วตะกูเนี่ย
ใจหลุดแล้วหลังอะ หลังใจหลุด
ตัวว่าสแกนบีสแกนมัน
ตรงนี้เคลียร์ไหมวะ
ใน site B ระวัง
บีบีกูบอกบี
เออเกิดตัวหนึ่งบีตัวหนึ่ง
มาแน่
One enemy remaining.
เออ
จะไปไหน
<laughs> ไม่อาจรอดไปได้
โอ้มีเอลอง
พี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้ว
ย่า
วินโดว์
มัน
เอ้า
ออกมาแล้ว
เอามา วินโดว์มีพี่เนม
โอ้โหที่อยู่ข้างล่าง
เออ
ก็ทางเบสนะ
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้โห
เอาดิ
เอา
ได้
เอาดิ
มันยึด
แล้วได้แล้ว
แก้ดิ แก้ดิ
แก้ผ้านอนลงไปแล้วไอ้เหี้ย
นิดเดียวเอง
ได้ได้ได้
นิดเดียว
มันหน่วงอะไรไม่รู้สับมีดสับปืนมั่วๆ
เออ มัน มัน โอ้ ปล่อยเลยบ่นไปแค่นั้น
มันโอ้เหี้ย
จอกูเห็นแม่งถึงวาร์ปเลยเว้ยไอ้เหี้ยแม่งแบบวาร์ปไปแบบปิ๊กนึงอ่ะติ๊กติ๊ก
เออมันเสียเนี่ยมันเสียเนี่ยเหี้ย
มัน
โอ้ขอโทษ
อุ้ย double door double door off off นะ off
ไล่มนต์ให้กูเนี่ย
off off นะพี่เดมระวัง
ไอ้ขี้เสียวว่าไม่กล้าโหน
มาละ
รีบอินกู
ไป มาตายไป ไปเออ
You will not kill my ally.
โอ้ช่วยเพื่อนด้วย
แมวหัว
โอ้ยสัตว์ เออไอ้เหี้ยข้างหลังเยอะจังวะ
ไปแล้ว
ไปเถอะ
น้องกู
มันกู้ทันปะวะน่าจะทันทันแหละ
แต่นี่บอกว่า
ทันเฮ้ยไม่ทัน อู้ สักพักหนึ่งไอ้ตัวเดินมา
ปัง
ชุบมีดเข้าหัว
แล้วก็
<laughs>
เฮ้ยสองตัวตรงนั้นอย่าเข้า
ซ้ายหน่อยพี่เนมซ้ายหน่อย
เจ็ดจะไปไหน
เออ
มันเขาเข้าเอกันแล้วอะพี่
เพราะว่าสแกนกลาง
เขาเข้าเองกันแล้วเหรอพี่เนม
อย่าบัง ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งก็วิ่งไปเลยไม่ต้องหันมามอง
ไม่เมื่อกี้ข้างหน้าพี่ไอ้โดนอยู่ไงแล้ววิ่งต่อแล้วก็
โอ้โหมาเป็นงู
อื มอืม
เชี่ยเป็นเส้นเลยสัตว์
อืม
นั่นสตูหรือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเหี้ย
หลอด
ระวังหลังเข้านะ ไปตุ๋ยไม่ได้มั่งไปตุ๋ยโอ้เข้ามาแล้ว
โอ้โห เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วระวัง
เออ เออ เออ
ได้ไหมเหลืออีกตัวเดียว
เฮ้ยผมว่าไปเลยวะ
นู่นๆอยู่ตรงเพื่อน
30ไปแล้วเอวิ่งไปแล้ว
อย่างงั้นหน้ามัน วิ่งไปแล้ว
อู้
โอ้
ซ้ายมือซ้ายมือ
Last player standing.
โอ้โหเรียบร้อย
อ้าว ให้ไปหมดเลย
ไอสัตว์ด้วยแอลกอฮอล์ยิงซ้ำเมากันหมดทั้งทีมเลย เฮ้ยเซตซีว่ะ
อุ้ยเข้ามาเข้ามาแล้วพี่
จะต้องโยกแล้วก็มีสแกนมาจากไหนวะ
โซว่าอยู่ในกระดาษ
อู้ โดนหัวมันนัดนึง
Spike planted.
โอ้โหไอ้ซองกูระยะอย่างไกลเลยสัตว์เอ้ย
โอ้
Player standing.
แต่ละคนเนี่ยเฮียปืนยิงไกลทั้งนั้นเลยเดียวเชียว
แล้วหากันรอ มาละ
One enemy remaining.
นู่นแหละอยู่ใน
ไอตัวนี้แม่งไม่ยอมเข้าใกล้แน่
โหลดด้วย
ลาก่อน เสียวตอนจังหวะโดน
ไหนวะ
พี่ว่ามันถอยไปอยู่รองแล้วล่ะ
เออน่าจะอยู่นู่น
ไกลๆตรงนู้น
โอ้โห
โอ้โห
ไก่
โอ้โห
โคตรไก่
ใจเป็นโยกเลย เออเออตายเฉย
เป็นไง This is PB กันไอสัตว์
สองรัว
เอาให้โยกเลย
โอ้เจ็ตแม่งเข้ามาแล้ว
Last player standing.
โอ้โห <chuckles> ปัญหาคือปืนดูปืนนี่สิ <chuckles>
Spike planted.
ดูปืนนี่สิ
อาจจะยิงกันเนี่ย2 ครั้งคือ1 damage ก็ได้เฮีย
โอ้โห
ทะลุกำแพงอีกทีนึง
โอ้โห
ไปเอาไอ้ตัวข้างล่างไปอ้อมไปเอาตัวข้างล่างหมั่นไส้
สองเข้าหัวไม่รู้กี่นัดเฮ้ยเจ็ตอ้อมมาแล้ว
Bomb buddy out.
โอ้ยโดนหัว
เดือดทามหมิง
โดนหัวไม่ตาย ได้ยินเสียง
โอ้ยตัวกูว่าบอกไม่อยู่
Get out of my way.
โอ้ยมันบินมาแล้ว
วิ่งอยู่
One enemy remaining.
พยายามวิ่งอยู่ใจเย็น
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยปืนแม่งเปิดยิงไม่โดนดิ
กำแพงตั้งกำแพงตั้ง
เออกูเลย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนภาษาไอ้สัส อ๋อกูลืมเปลี่ยนภาษาตลอดเลยกู้ระเบิดไอ้เหี้ย
ต้องข้อก่อนด้วยนะ
สไป
โอ้ยลูกหมด ได้ปะวะ เอ้า ได้เฉยเลยไอ้เหี้ย
เหมือนมึงยิงกับมันอยู่แล้วมึงถามมันอ่ะได้ไหม ได้
ไม่กู reload อยู่เว้ยแล้วกูก็ไม่รู้จะทำไงแล้วกูนั่งมองมันมันก็ยิงกูไม่โดน <laughs> จนกู reload เสร็จกูว่าสวนมันได้เหี้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
ฟินิก
ว้าไปแล้ว
เห็นนะ
โฮก็ได้พี่30 วิโฮเอา
ไปที่มันนี่หว่า
เสียงวิ่งมันใช่ไหมวะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
Spike planted.
ลุ้นชิบหายมันจะออกซ้ายหรือขวาวะนี่ขอ skin ก่อนนะ อ้าวยืนงงในดงบีเลยสิสัตว์
เป็นนิดกูรู้อะไรบ้างวะเนี่ย
เดินมาด้วย
เดินมาช้อปปิ้ง
อยู่
ยืนงงในดงบี
โอ้ ตอนน้ำ2 ตัวครับ
เอาเลยฮะ
ที่ไปตามที่เขา
ได้ไหม
มันมีหมอมาซ้อนอ่ะ
โอ้โห3 ตัว
โอ้ยเดี๋ยว
ลูกปืนหมดอ่ะ
Kill my ally.
มาแล้ว
Player standing.
หมอเอาไป
เอาหมอไปก่อน
มีกันตั้งเยอะมึงคือผู้ถุงเลือด
เข้าเป้าพอดี
ต้องไซเฟอร์แตก
โอ้แฟด
สุดยอดเลยพี่นี่
โอ้
หมอใกล้ๆครับหมอ สองตัวพี่เนมสองตัว
Remaining.
หมอ
อีกตัวนึง ช่วยเพื่อนหน่อยโอ้ฟีนิกซ์แม่งย่องเบายิ่งใหม่ กว่าจะถึง
อะไรวะ
แสบตา
Last player standing.
อะไรวะ
อะไรครับเนี่ย How to play Phoenix with first game <laughs> ไอ้เหี้ยมันได้ยินเสียงเราอะ
เป็นบัฟเหรอ
แล้วสโมกอย่างนี้จะเข้ากันยังไงเนี่ยลูก
ตัวเด้ง ตัวเด้ง
นี่ เด้งเลยไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งไอ้อีกตัวหนึ่งนั่นน่ะอ้าวกูเป็นคนยิงนี่หว่า
ฟีนิกซ์ได้เอตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้หัวแตก
เฮ้ย
ไอ้
โอ้ย
ข้างบนข้างบนข้างล่างเลยข้างบนข้างล่าง
ทำไมกูไม่เดินโอ้ยกู
One enemy remaining.
ขอบใจ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ย heaven ตัวท้าย heaven ตัวท้าย heaven ตัวท้าย
ไอ้เหี้ยเขายืนแปลงร่างอยู่ข้างบนอยู่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยวาง
ผีมันชิน
แตกเลย
เออไซเฟอร์ timing เนี่ย
แม่งแตกกล้อง
ระวังหลังเข้านะ
39
เฮ้ยไม่มีใครซ้อนไอ้เหี้ยเลยเจ็บหนักอยู่แล้วนะเมื่อกี้
หัว
อ้าวแล้วมันก็ทิ้งตัวขวาไปเลยนะ อ๋อ What the fuck
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย GG รอเลยสัสโอ้โห
นั่นแหละไอ้เหี้ย โอ้โห จับมือหน่อยไอ้สัส
GG รอเลยเหี้ย
มึงเป็นฟีนิกซ์มือทองของประเทศไอ้เหี้ย
สุดยอดไปเลยเหี้ยกูเห็นกับตาเลยกูเห็นแล้วกูแสบตาทุกครั้งที่กูเห็นมันเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มีตาไหนที่ดูมันแฟดแล้ว แม่งไม่โดนเอง
โอ้โหระดับโลกอะ โคตรมันเลย ไอ้เหี้ย
แม่ง
จบมาแล้วมันขึ้นบอกว่าการแข่งขันอยู่ในการประมวลผลอยู่ ขนาดเกมไม่อย่างตันเลยสัส